ทุกคนดูนะคะ คนรักกันเขาทำกันแบบนี้หรอ พาผู้หญิงคนอื่นเข้าบ้านยังไม่พออ่ะ ยังมีหน้าเอามันมานอนบนที่นอนของเราอีก อะไร นี่คืออะไร พวกมึงสองคนลุกขึ้นมาเคลียร์กูเดี๋ยวนี้เลยนะ ลุกมาบอกกูซิว่าอีนี่มันเป็นใคร มึงทำกับกูแบบนี้ได้ยังไง มึงจะลุกไม่ลุก มึงจะลุกไม่ลุกไม่ลุกกูกระชากหัวตบ อ้าว อุ้ย ถ้ามึงกับกูยังคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ มึงเก็บข้าวของออกจากบ้านกูไปเลย มึงรู้ไหมว่ากูเหนื่อย ทุกวันนี้กูหาเงินเองคนเดียวอ่ะ มึงไม่เคยคิดช่วยกูทำอะไรเลยเหรอ มึงได้แต่เกาะกูไปวันๆน่ะ ข้าวที่มึงแดกทุกเม็ดเนี่ย มันไม่ทำให้มึงสำนึกได้เลยเหรอ ถ้ามึงจะช่วยกูจริงๆอ่ะ มันก็มีทางหนึ่งมึงก็ไปดูใต้คอมเมนต์ดิ ไอสัตว์ ที่รัก ที่รักจะโทรตามทำไมนักหนาเนี่ย ก็บอกว่าหมดแก้วเดี๋ยวเขากลับ โอ้ย พูดไม่รู้เรื่องไงวะ อีกแก้วเดียวเองเนี่ยเดี๋ยวก็กลับแล้ว น่ารำคาญ แค่นี้แหละ น่าเบื่อ ฮัลโหลบี วันนี้วันอะไร ตอบไม่ได้อะโอนมาเลยนะห้าพัน ใช่ค่ะ วันนี้วัน Pat Day ค่ะ แต่วันนี้แพทไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นน่ะ แพทอยากไปกินอะไรที่มันอร่อยอร่อย โอนตังมาจ่ายให้ด้วยนะคะ รับเป็นชาหรือกาแฟดีคะ เอาคาปูชิโน่ร้อนแก้วหนึ่ง แล้วก็เอาหมดตู้นี้เลย ฮัลโหลบี แพทอิ่มละ โอนตังมาหรือยัง ค่าซักผ้าด้วยนะสองพันห้า อะไรนะ ไม่มีเงิน
รู้ว่าผัวเองซวย แล้วใครใช้มันเลือกผัวอย่างฉันล่ะ
ก็คุณนึกว่ามึงรวยไง
คิดไปได้นะว่าตัวเองเป็นนางฟ้า
ทำไม
จะได้เจอเทพบุตรจะได้นั่งกินนอนกิน <laughs> โน่นเนี่ยไอ้พวกที่นั่งกินนอนกินเนี่ยมันอยู่กันอยู่แถวสะพานฐานโน่นเนี่ย งานการไม่ต้องทำอะไรหรอกนอนหากินมึงอยากเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ
ไอ้ตาย มึงมึงด่ากูเป็นช่องคนนี้มึงด่ากูเป็นช่องคนนี้มึงด่ากูทำไมมึงด่ากูทำไมไอ้สัสไอ้พวกไอ้ช่วยไอ้
เออ เออ โอ้ย เมื่อไหร่จะเลิกว่าทีวะ
ไอ้
กินอยู่ได้ใช่ไหมไอ้ยาดองบ้านน่ะ
ไอ้กูจะกินทำไม
กินจนเป็นอีขี้เมาแล้ว
นี่มึงจะไปไหนไอ้สัสมึงจะทำอะไรฮะอ้าวนี่ไอ้นี่มันของกูไอ้นี่มันของกูนะมึงจะทำอะไร
ไม่ต้องคุมต้องกินมันแล้ว
ไอ้สัส
ว้า
อย่าด่ากู อย่าด่ากู
ลำยองกินไม่เป็นอ่ะไม่เคยกินด้วยอ่ะ
อ้าว ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ
ขมมากเลยค่ะ
ขอตัวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
หน้าตาก็ดีทำไมเป็นอย่าง
โถเอ้ยแค่จะกินยาดองบำรุงร่างกายสักหน่อยก็ด่าก็ว่าทุเรศจริงๆเลย
ยาดองเหรอ ฮะยาดองเหรอไอ้นั่นมันเล่าชัดๆเลยเลิกซะเถอะนะผู้หญิงขี้เมาทุเรศจะตาย
ก็ฉันจะกินนะ ใครจะทำมา ฮะ ใครจะทำมา
อะไรเหรอคะคุณกวง น้ำชาเหรอคะ
ไม่ใช่น้ำชาหรอก นี่เหล้าจีนอย่างดีเลยนะ มาจากยูนานใช่
ค่ะ
ลองลองชิมดูสิ
อุ๊ยไม่ดีกว่าค่ะ ลำยองกินไม่เป็นอ่ะไม่เคยกินด้วยอ่ะ
อ้าว ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ
แต่แม่ของลำยองสอนเอาไว้นะคะผู้หญิงกินเหล้าเมายาไม่ดีหรอกค่ะ มันดูไม่งาม
นี่ ลำยองก็ไม่ต้องกินถึงขนาดเมาสิ ลำยองไม่รู้อะไรนะผู้หญิงนี่เวลากินเหล้านิดๆพอให้แก้มแดงๆเนี่ยน่ารักใช่
เหรอคะ ขมมากเลยค่ะ อืม
ค่อยๆทานสิ
กูไหว้ล่ะกูไหว้ล่ะ กูว่ามึงปล่อยกูไปเถอะนะ กูคิดถึงพ่อถึงแม่กูอะ มึงไม่มีพ่อไม่มีแม่คิดถึงหรือไงอะ ฮะกูพูดกับมึงอยู่มึงไม่ได้ยินเหรอ ไอ้เพี้ยไอ้เลือดตด ใช่สิแม่มึงคงตายไปแล้วใช่ไหมฮะ ตอนที่แม่มึงคลอดอ่ะมึงคงแดกหรอกแม่มึงสินะแม่มึงถึงได้ตายอ่ะหน้าตามึงถึงได้เป็นแบบเนี้ย กูว่ามึงอ่ะแดกลกยังไม่พอหรอกมึงต้องแดกไส้อ่อนแม่มึงด้วยไอ้ลูกอกตัญญูไอ้แหบหมา ไอ้ของข้าวไหนฆ่าแม่ไอ้เจี๊ย ไม่เลยกลายเป็นหมาโดนรถทับไปแล้วมึงเนี่ย มึงเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย
อ่ะถึงแล้วลง
ลงพ่อลงแม่มึงอะฮะมันตีมันมือกูงี้จะลงได้ไง มึงจับกูมาทำไมฮะไอ้ชั่ว ไอ้เลว มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครฮะ มึงรู้ไหมกูไม่บอกมึงหรอก พ่อกูต้องเอาตำรวจมันลากคอมึงแน่มึงจะต้องติดคุกใส่หมวกไม่ได้แน่
ติดคุกอะไรใส่หมวกไม่ได้
ติดคุกหัวโตไอ้เหี้ย มึงโง่ไงฮะ
ชอบพี่เหรอ
อ่ะ <laughs> ชอบชอบครับ
จริงๆแล้วเนี่ย พี่ก็ชอบเธอนะ แต่มันติดตรงที่ว่า พี่มีผัวแล้วอะ แต่เราก็เป็นกิ๊กกันได้นะ
เราจะเอาเขามาครอบครอง โดยที่เขาไม่เต็มใจไม่ได้ โอ๊ย ทำไมจะไม่ได้ แกลืมไปแล้วหรือไงว่าเราคือใคร เราคือซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่ง ทำไมเราจะทำไม่ได้
ต่อไปนะคะ เราจะหมดแก้วให้ดูนะคะ One two three ว้าวคือน้ ง ขว น้อง พี่ไม่ได้ดักเจ้า คือน้อง พี่ไม่ได้ดักเจ้า